อุ้ย อุ้ยกบใหญ่พี่น้อง
อ
อุ
ุ้
้
ย
ย
กบยักษ์เอามันแต้มสีอุ้ย
มัน กบงานนี่แม่
ปาด
อุ้ย
อุบอุบปาด
ปาดเลย อุ
โอ้
ยก้บซ่อนรูป
ย
อู้ เร็ว
นี่
อืม
ได้แล้ว
ได้บ่นี่แม่บอกไง ซีบกับพี่น้องบ่ได้ทายต้นกุบยางคนละข้าง
ทำครับมือนี้เอ้ย
คือสีซองเห็นดีอยู่ดอกเนาะเพราะว่ามันแดดเดี๋ยว
แมน เขียนแม่ใหญ่ครับ
เออ มืออื่นนี่ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ มาพาลงทงลงทาคือเก่าหากบค่ะมื้อนี้มาสายสาย
มาสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
มา
มาตัวแรกแหกหมานครับ
กบ
กบน้อย
กบหน่อยอีหลีเด้อพี่น้อง
นี่ เห็นบ่
ตัวสำเขียนหมูนี่ละ
นี่
กบหมอบค่ะเอา
กบหมอบ ตัวแรก
มัน
ง่ายมองครับพี่น้องเปลี่ยนเปลี่ยนหมองแต่พิกัดเก่า <laughs> เส้นทางเดิม
ไปเรื่อยๆค่ะสิพอ
ง่ายมองครับพี่น้อง
สิมันทำได้กับมัน โอ้ย คือมีกบหน่อยบัดนี้สิมีกบใหญ่กว่าบัดนี้
มีตัวนี้ลูกมัน
ว่าท่านเห็นเขียดอยู่ได้นี่เขาจะเปิดมา เขียนโมค่ะ
สอง
เฮ้ย
นี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมืดหนึ่ง กูค้างพี่ก่อน
บัวพร้อมกันเลย
เดี๋ยว
อืมสองตัว
นี่ หมู่สองค่ะพี่น้อง
นี่ อุ้ย
แน่แน่แน่
อุ้ย
ขาดโทรศัพท์เอามาโทรศัพท์นั่น
เกือบจะหมื่น
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง จักสิหมานจำได้ดอกมื้อนี้ ฮ้อนแห้งสิพอบ่ดอกกบ
อย่างหัดเน้นเถอะ
เขียดหมอบอีกครับพี่น้อง โอ้ยบ่เห็นดอกนี่บ่สัตว์
นี่เขียดกบสิพอบ่ พอตัวเดียวกันน้อยครับ
หาอยู่ฟังคนละฟังค่ะสาวกันนี่แกกับพ่อกบพี่น้อง
นี่ก็พอกบเอาเขียดก่อน
ให้เบิ่งเขียด
นี่
<laughs> เขียดเต็มมือ
เดี๋ยว มีแต่แม่ไง อุ้ยอุ้ย รุดแล้ววะ เดี๋ยว มันถือหลายตัวแล้วมันใส่หยาก
อืม เอาหูซื้อว่าสิมาตกผงกบแล้วล่ะพี่น้อง
มา
ผงกบผงเขียด เอา ปลาสุวิทพอแล้ว
งะออกเลย
ของข่อยบ่ท่านได้เปิดอยู่
เคลียร์ออกเลย
นะ
อืมเกี่ยวเกาะถือเด้
อุ้ยปากไง อุ้ยขี้ดินไหลลวงลวงลง อู้ยตัวบอกใหญ่ยะ
ฮะ
กบตัวบอกใหญ่
อุ้ย ได้จะเห็นหนา
อุ้ย ตายตัวกะเฮ็ดแห้งผูเนาะ
เวกะมันอันดินมันอันนี้เห็ดจะได้เนาะ
โอ้ยอย่าเฮ็ด รับแล้วแล้วนะ รับค่าเหี่ยวค่าน้ำบ่เห็นสัตว์เด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
เอาเห็นซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่แหละ
เอาโฟแล้ว โฟเหลื่อมๆ
นี่อุ
อุ้ยตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง้
ย อ๋อ
นี่ เอา
อุ้ยน้ำห้อยมาได้นี่
กบตัวสองแต่ว่าเป็นตัวใหญ่ซ้ำตัวแรกแล้วไปตัวนั้นก็ว่าแต่เขียดิโม
เมียน อุ้ย
อุ้ย อ้าวมาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
มันกบใหญ่ไปไปเอาของข่อยบ้านี่
จื้อมองได้ปะ ฮะ ตัวเมาปะ <laughs> โอ้ยปวดไห้ โอ้
ยำมา เออ อยู่ข้างรูปูเลยจ้า
อุ้ย ไหนสวยๆเลยครับนี่
อุ้ย จับถือหัวกบละ
ไหนยังบ่ถือปูน
บอ ในสวยๆจ้า
หนาโลๆเลยตัวนี้ ตัวนั้นน้ำมุดน้ำ
ตัวบอกใหญ่แต่หนามุดน้ำเดี๋ยวนะ
<laughs> เมียน
มายับมา
เอา
ปึ๊บ เอาเลยเด้อ
เอาเลย อ๋อ
โอ้ย
นี่แหละของแท้
สองมาแล้วค่ะ
แต้มสาม
ครบสามเออ
ตัวนั้นลูกกำลังออกใหม่ตัวนั้นลูกแรก
นี่อ้าวสามเต็มแล้วพี่น้องกับเขียด
หามแต้มแล้วครับ
ไปลุยกันต่อ
ลุยเงาๆเลยมือนี้
อืม
แดดแดด
ฮ้อนฮ้อน
มึง อุ้ยมีเมฆพอก่อนเลยครับมือนี้มึง บรรยากาศ
ร้อนมาก
วังเสาร์คือสีหนาวๆสีเย็นๆ
บ่ทางคุณเอามาปล่อยยาอาดกระตะเพ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่ เอามาก่อนแล้วก็มาแล้วล่ะค่ะ
ครับ
อืม ถ้าสิไปเหือนล่ะ
เอาได้ของตู้
เอา
เกียด
เอา โอ้ยเขียดแม่ใหญ่คักเนาะ
นี่
เอา
แม่ทำกบตัวเหลี่ยเข้าเลยแล้ว
อืม
อ๋อ เริ่มตรงมาเรื่อยแล้ว
อืม บ่พอข้าวดอกจักหน่อยนี่ล่ะ
อะไร
เขียดติล่ะ
อันนี้วะ
ออกออกก็คู่ออก ก้าวเลย แม่นบ่มานี่ นี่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  มันลงไตนั่นล่ะคือบ่คูบเลย พี่พี่
ได้ปะ
เอาเถอะจากแล้วเฮ้ยหูปู่
โอ้ยเข่าไปแล้ว
โอ้ย
โอ้
พอแล้ว คุบเลย คุบหล่นละ
นี่ ผมเลยแล้วกี่ขาดไร
บ่สูบดอกขี้ขาดไรมันเมื่อย <laughs> มันสิเป็นลม จะมีกบเนาะ
เงียน ป๊าด
เขียดแม่งามงามอยู่นี่แม่
เขียดแม่ ตรงๆเลยครับเอ้า
อืมตัวตรงๆงามงาม
สะออดหลายครับเขียด
อืม หลายอยู่ เรียนอะไรปะ เห็นบ่ พูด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 ลงหลุมแล้วนี่
เฮ้ย
<laughs> อยู่นั่นล่ะ
โอ้นี่อืม
<laughs> ซีบกับพี่น้องบริทายต้นปูยางคนละขาง เต็มมือเลย ข้าวกีหลีเขียดเนาะ
เมียนเขียดโตงามทำนะ
แม่ใหญ่แม่งามค่ะ
อุ้ย อู้
คิดดีๆในเด้อระวังดุดออก
อู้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 
อืม
มันคือจับกบนะมันบ่ค่อยมืน
<laughs> โอ้ได้หลายละตัวนั้น
นี่ ได้แล้ว
อืม
กูนะ
อืม
เฮ้ย โอ้เขียดหมอบหรือกบหมอบ
เขียดหมอบกบบ่ได้สิมาหมอบ
เฮ้ย มาดนั่นดิ
กบตะเพียงเอาหมดแล้ว
เอา
<laughs> นั่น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 
นั่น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 มื่นแท้ได้ เขียด แต่เพียงเราหมานมือนี่
เราได้หกโซ่
เราได้หกตัวเขาเหลือสามแต้มเขากระท่านดอก
เขาเสียอีกสามแต้มมากระทันละละ
แมน <laughs> มือนี้มือนี้น้ำกลนตะเพ่งเด้อมือนี้ <laughs>
ว่าตะเพียงน้ำฝน
ไอ้ ไอ้มึง โอ้มึงพี่น้องเขียดกับกบ
เด็กกบมาวตัวหนึ่ง
เอ อ กบนั่นกินบ่ได้ดอกนะมันใหญ่กบปลอม
กบตุ่ม
<laughs> ไอ้ หมูจุด
เขียดมนเขียดมน
เอา
นี่ มาขู่มา โอ้มือนี้จับเขียดเหง้า ไล่เขียด
ห่อนว่าสวยโหด
บัวมันไล่เขียดบ่คือกบเด้กบมันอยู่ในไงเนาะ เขียดนี่พอเต้นว่าซั่น เห็นบ่ เท่านั้นวะ เขียดเขียด หาย
ไหวตัว เอาไล่เขียดไปไล่เขียดมาเบาสวีทพ่อกบค่ะพี่น้อง
โอ้เล่นว่าเต็ดบ่เมียน
ว่าแต่บ่แม่นแม่นค่ะ
สัตว์จนปากแตกหมด
เห็นอู้ตัวใหญ่
ฮะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ย อุ
อุ้ย้ค่อยๆค่อยๆกบใหญ่
ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยสีทองเลย
นั่นเอาครั้งนั่น ครั้งนั่น อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ข้างหลังใหญ่ยักษ์
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเป็นหมากบ
อีพวกพี่น้อง กบตัวนี้ไหม กบทองกบทองกบทอง
หมานค่ะ จับ
อุ้ย
อุ้ย
ปา
อุ
ด้
ย อุ้ยกบใหญ่พี่น้อง
อุ
อุ้้
ย
ยหมาน
กบยักษ์ประมาณแต้มสี่
นี
อุ้ย
่ น่า สุดยอดสุดยอด
ปาดว่าแต่บ่แม่น
ไป อุ้ย ปากบ่ได้บ่ได้หนาเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นว่ากบว่าแต่กบบ่อยู่เซากันนี่กามาส่องเบิ่งอุ้ย อยู่ อุ้ยหมานแล้วหมานแล้ว <laughs> ว่าแต่สิบ่หมาน อ๋อนอนหอนพี่น้อง
ว่าปวดหัวก็เลยขึ้นไปนั่งเจ้ามีแห้งก็ลงมาใหม่
หมานซ้ำกบตัวบอกใหญ่เลย เปิด นี่ เออ
ไม่เกี้ยนขึ้นครับพี่น้องมื้อนี้
มันหอนแห้งค่ะ
หอนแห้ง นั่งเศร้ามีแห้งจะเข้าก็เลยลงมาใหม่
เขียดกะทายแน่บ่ได้ทายแน่เนาะค่ะแต่กะห้มานอยู่เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวบอกหลายอยู่นั่น
อุ ย หมานกบยักษ์
เออ อืม
หมานกบใหญ่
ไปเขียดต่อ ปึ๊บ มันก็บ่เห็น เห็นแต่ผ้าฟอนมันเอ้า อย่ายางเหยียบได้มันสิแล่นหายเอานี่ก่อน
กบหมอบฮะ เดี๋ยว
โอ้ย
อู้
เมื่อยเหี่ยว ไล่กูเขียดพี่น้องสิเป็นลม อู้ เดือดร้อนแห้งค่ะ
มามาหมอบหมอบเขียว ตัวเขียวเลย
เขียวคือลือ
โอเค
ไหน
ด
โอ้นั่นดิ
ี
โอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
หมอบกบหมอบกบหมอบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อวยก่อน อวยกล่องก่อน ที่เย็นๆ เอาเก็บออก
อืม เอาซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยวขอหันหน้าก่อน
โอ้เดี๋ยวมันสิเต้น
จะ เอาจับเลย
เอา
อืม หมานพี่น้อง
มามา เตรียมห้ามาแล้วเด
โอ้แต้ม้ที่ห้า
อ
โอ้เสียงเสาพี่น้องเอ้ย ไล่เขียลงหนึ่งแม้จะได้จังคักกังแงแท้
อ๋อ
นั่นเห็นบ่
แผ่เมื่อวานคือกันนะครับตัวใหญ่เด้กบ
หมานคัก มื้อนี้กบใหญ่ค่ะ
เขียดกับตัวใหญ่
เขียกับตัวใหญ่ตัวงาม
อุ้ยไงอะ มามึงงามแห้งมีน้ำ
เครื่องนอน อันนี้เครื่องเพิ่น
น้ำเต็มเลย
เหี่ยวใส่แล้ว
เงี้ย
เอาเคลียร์ต่อเบิ่งมันหามีไง
อยู่ในหอยข่วย
มองหันเขียดหลายแต่มาทางผีเขียดห้างค่ะ เอามาหากบเนาะพี่น้อง มาเลาะเบิง
ขาดละเอียด
เดี๋ยวก็สิได้ไปคุบเขียดอีกอยู่ดอกค่ะแต่มองนั้นเพิ่น เพิ่นอันนี้ไปก่อนแหละเนาะ
เปิดไปก่อนแล้ว
เพิ่นเปิดไปก่อนสองรอบสามรอบแล้วค่ะก็เลย ตาเพ่งแล้วก็เปิด
จะเพ่งแล้วก็เอาไปแล้ว
อืมก็เลยย้ายมาหม่องใหม่เนาะค่ะ
มามองไม่
ไปลุยกันต่อค่ะ มานี่ พี่น้องมอบพี่แล้ว เห็นบ่นี่ มอบมอบมาคุบเนี่ย เร็วสิไปได้ เห็นบ่ นั่น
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 โอ้
โอ
ย้
ย
อะไร
นี่ เฮ้ย
<laughs> จะจังสัตว์ว่า
อืม
โอ้ย
เอา โอ้ยเขียดเต็มมือแล้วค่ะคุณพี่น้อง สวัสดีค่ะขึ้นมาเศร้าโฮม หอนแห้ง เดี๋ยวลูกแววเขียนน้ำบาสวีทค่ะโตเขียด
นี่
งามงามเดี๋ยวให้เบิ่งดีๆก่อนสัดๆอืม
นี่นี่ ย่านหดงัว
หัวกาว
เคลียร์น้ำกับ
เขียนน้ำกะเลี้ยวน้ำ
เหลียว
มันหิวหนามุจักได้มันห่องหลายเทื่อแล้วเดี๋ยวนี้
หิวน้ำ มันมีคน
เจ้าของบ่ไปใส่จะบ่เมาหนาแม่งัว เต็มกำมือ เออหมานคักแล้วล่ะค่ะพี่น้อง จะข้าวก็สิได้อวยแล้วล่ะอู้หลายๆอยู่หมานหมาน
สุดเลยมัน
เขียดไงค่ะ ไป เดี๋ยวเด้อนั่นจับจับพุ่นพุ่น
นั่น
อุ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
กำลังว่าสินางป้องคู
เร็วคัก โอ้ย นิ่งๆให้เนี่ยกะบ่ เมื่อยเลยเด้
โอ้ยเบิ่งฟังเสียงเศร้านะพี่น้อง
เมื่อยเลยเด้ก็เขียด
โอ้ ไหนบ่ย่างอ่ะ เตียนออก ได้บ่
ได้
นั่น
อืม
นั่นเร็วๆ <laughs> ท่านบ่ ท่านบ่
ทันอืม
นั่น
เอ้ย
<laughs> คุบรัวๆ อ้าวกบพี่น้องเคลียร์ไปเคลียร์มา อ้าว หมัน อืม ไห
นี่
โอ้ยโอ้ง่ายเพิ่นปูดขึ้นค่ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
บ่ดังหา
ดังน้อยๆไหนทางไหน ไหนทางนี้แหละมั้ง
อุ้
อุ้ย
ย
ง่ายอีกแล้วนะ
ไงอีกแล้ว
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยว อุ้ย
ค่อยๆค่อยๆ
แข็งแข็งแข็ง
อุ้ยงามงามงาม มันเหนียวดิเหนียว อุ้ยสวยงามค่ะเอาทางหน้าเอาทางศพออก
เดี๋ยวเดี๋ยว เอากล้องเอากล้องขึ้นอีกกล้องกล้องกล้อง
เอาทางศพออก ทางศพออกก่อน
กล้องขึ้นอีกกล้องกล้องมันจะตั้ง อุ
อุ้ยนั่นมัน้มุดหัวลงแล้วนั่น
ย เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอามือออก นี่เอาเพื่อนออก
โอ้ โอ
สุด้สุดพี่น้องสุดสุด จับเลย
หมานเสย้อุ
โอ ย้
ย บักใหญ่อีกแล้วพี่น้องอุ้ย
กบงานนี่แม่
ปาด
อุ้ย
อุบอุบปาด
ปาดเลย อุ้
โอ
ยก้บซ่อนลูก
ย
โอ้ อุ้ย เบิ่ง หน้าเจ้ามันเหมือดไหมเดี๋ยวข่อยหันไปทางใหม่
โอ้
สุดยอดสุดยอดค่ะ
งานนี้กบไง
ปาด
โอ้ย
หันหน้ามา หันมาพี่ เออนั่น เอออุ้ย งานนี้กบใหญ่ค่ะ อุ้ยหมานจนได้พี่น้อง
อย่าหล่อครับ
กบพกค่ะ
อย่าหล่อเด้อ
เขียด บ่นับ
บ่ทันตื่นอยู่เลยนี่อู้
อืม เบิ่ง
ไงแห้ง
เออ สุดยอด
อือ
นี่ มาดีๆยับขึ้นอีก เขียดสิออก โอ้ ยกเบิ้งบัดนี้ อึงตึง อึงตึงเลยนี่ โอนต้น
ใหญ่พอ
เฮ้ย
นั่น
เออ
หยิบไว้
คุบตัว
ยึบ นี่
มื้อนี้มีแต่พระเอกออกงาน
นี่
นางเอกออกน้อยๆหนึ่งมื้อเช้า
บ่มีนางเอก
นอก
บ่มีบ่มีนางเอกมีแต่โกงกับพระเอก
เฮ้ย เร็ว
นี่
อืม
ได้แล้ว
ได้บ่นี่แม่บอกไง คือว่านี่นี่
หายจ่อย
เขียดกะหลายกบกะหลายค่ะงั้น โอ้ เขียดกะหลายกบกะมี กบสามโซ่ กะบ่แน่ดอก ไหบ่เห็น
หายแล้ว
มันสนติเนาะ ถึงคราวนางเอกแล้วนะจ๊ะ
อู
ฮ่าฮ่า
้น นางเอกใจลาย <laughs> เอานี่อุ้ยปูดปูดแล้วครับ
ของแท้
ไงนี่
อืม
นี่ละของแท้เลยครับ มึงบ่ยากครับของแท้นั่น
โมเมนหูกระปูเด้โมเมนหูกระปู
มึงบ่ยากครับ
อวยเด้อ
เห็นว่าไงกบนี่
อวยเอาเด้อ อุ้ย อุ้ยน่ะ
อุ้ยนั่น
ตื่นแล้วอะ
ตื่นแล้ว
อุ้ย ยังรับอยู่ อืม เห็นบ่ แจงยัง
ออกได้ปะ
แจงยัง
เอาเลยจับ จับ
นั่นแหละ อื
นี่พี่น้องเอ
ม เป็น้เจ็ด
ยเจ็ดแล้วนะจ๊ะ
เลยจ้า
ปาเจ็ดเอ้า
เฮ้ยหนักอึ้งตึงคือเก่า นี่
หมันทั้งกบทั้งเขียด
กบตัวใหญ่
ปา
นี่เฮ้ย
ดนี่
โบแพ้เมื่อวานเลยค่ะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ
อยู่ที่นั่น
อยู่เมืองใดล่ะ
อยู่มองนี้แหละ อยู่มองไงนี่แหละ เออ สุดยอดนี่ เออหมานคักนี่เป็ดเป็ด อ๋อ ค่ะกีฬามันมันมาแต่ละบาท
เขียด ขาดไปต้น
เฮ้ย
ต้นนี้เกาะออกเลย
ตัวใหญ่
เกาะติดเลย
อืม
ได้ได้เกียรติรอบนี้มีแต่
เป่งเป่ง
ใหญ่ๆเลย แมน
แดดพี่น้อง ทายก็ได้แต่สะท้อนแดดเด้อค่ะ แดดแห้ง
เบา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 
ไห้ ไห้เขียด
นี่
มันมืดกล่องแนมบ่เห็นหยังเลย
นี่
อุ้ย
เห็นมั้ย
เป็ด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 
เอ้า
เห็นอยู่ จับเลย
นี่ เมียบอกอีบเลยนี่
เอ้าพ่อละละ
ไป
สุดท้ายละอ้วยละ
โอ้
หมานแห้งละค่ะเอ้า นี่ พูดคู่
ตัวหน่อยกันยังเอา ปล่อยปล่อยมันหน่อยพด
เอ้าปล่อยกับปล่อย สมควรแก่เวลาละค่ะพี่น้อง อ้วยค่ะ ไปเดี๋ยวไปสรุปคลิปอยู่ทั้ง เถิงพุ่นละ
หมอเก่า
ไป
เอากบเขียดมาล่างก่อนครับบัดนี้ อย่าแจ้ล่างเด้อบัดนี้ <laughs> ฝั่งนั้น
เปลี่ยนมุมซ้ายเดียวนี่แหละ
ฮะ ฝั่งนั้นล่างดูล่ะ
โอ้ย
มึง
พี่น้องเนี่ย
หมานแหง
มันคือเก่าค่ะแบบสุดยอดเลย มื้อนี้ก็ได้เขียดหลายอีกคือเก่าค่ะ อืมเพิ่งกบ กบกับตัวใหญ่แต่กบยักษ์นำเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น กบตัวใหญ่ตัวงามตัวแหลกตัวใหญ่แห้ง
ตัวแหลกก็ใหญ่โต โอ้โต
<laughs> อู้ตัวแหลกกันใหญ่
<laughs> กบควายนะ
<laughs> มึงบ่ออกแล้วจะเขียดจะกบกับตัวแหลก
นี่มันมาเลยค่ะพี่น้อง แต่บอกหลายเลยนี่ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนึกว่าแต่สีบ่มานเนาะ ไปหาโมงเช้า
เมียนโอ้ย
ฮ้อนหอนๆพี่น้องพันมาเนาะจบเจื้อค่ะ สุดยอดเลยไปตกหมองเขียดหมองกบอีกคือเก่าหมานสุดๆเลยค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะได้กับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกานิกากระเป๋าซื้อในเด้อค่ะ สิได้มีแห้งไปเปิดเขียดต่อ ในมือหน้าเนาะ <laughs> ไปละค่ะ
ไปครับพี่น้อง มื้ออื่นเราสิออกแต่เช้ากว่านี้ <laughs> มื้อนี้
เบิ่งอย่า
มื้อนี้ออกไฟจดเพี้ยนครับพี่น้องให้มึง้
โอ ย
มึง
เธอกับเบิ่งกบติล่ะ
กบเขียดงามครับมื้อนี้เอ้ย
คือสิซองเห็นดีอยู่ดอกเนาะเพราะว่ามันแดดอย่า
แมนเขียดแม่ใหญ่ครับ
เออ มืออื่นนี่ไป
ไปใส่
ลุยต่อ ไปเมื่อ
ไปครับพี่น้องลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มัน